กำลังทำฉากนะครับ ฉาก stream ไลฟ์สดหมอลำเสียงวิหคครับ ป๊าดพี่น้องเมืองต้นใหม่เนี่ยล่ะ นะครับ เป็นอลังการงานโฟมนะครับ ตั้งต้นขึ้นแล้วจะสิพ่นสีพี่น้อง ตั้งต้นขึ้นจะสิพ่นสีนะครับ เพื่อ ความยิ่งใหญ่อลังการนะครับของฉาก ของละครนะครับ เนี่ยน้องๆกำลังพากันประกอบใหญ่แห้งพี่น้องต้นไม้ ใหญ่จริงๆอ่า พูดนะขึ้นย่างก็ได้ เออนี่ครับฉากกสิแบบแข็งแรงพี่น้องแน่นหนาครับมีเหล็กดามมีไม้อัด ครับงานโฟม นะครับยิ่งใหญ่มากนะครับ เล่นได้หลายเรื่องครับ ไม่ใช่แค่เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ ฉากนี้เล่นได้หลายเรื่อง พี่ฉากซุ้มนี้นะครับ อันนี้ก็จะพ่นสีนะครับ เป็น บ้าน ต่างๆเป็นสถานที่ต่างๆร้านค้า นะครับร้านค้า ร้านขายนู่นนี่นั่นนะครับจะเป็นฉากเป็นมิติหมดเลยนะครับ บอกเลยว่ามารอบนี้ครับ มารอบนี้ยิ่งใหญ่อลังการกว่าเก่าพี่น้อง อันนี้ก็พ่นโฟมครับพ่นโฟมเก็บเสียง ได้ระดับหนึ่งนะครับ พ่นโฟมเก็บเสียงในระดับหนึ่งพ่นเรียบร้อยแล้วครับ ทางนี้จะเป็นสแตนนั่งนะครับเป็นสแตนนั่งมีเก้าอี้เสริมให้นะครับ สามารถเข้าชมได้นะครับเปิดให้บริการนะครับทุก stream live เลยนะครับสามารถมา เซาไลฟ์สดไก่นะครับ สะดวกสบายนะครับติดแอร์พร้อมที่พี่น้อง ติดแอร์น้ำครับ ว่ามันเปิดพับวะ นะครับ ความสูงนะครับเท่ากับ สูงก็ดังล่างสามสันพี่น้องคือเมืองหลดต้นไม้แต่ละต้น ส่วนนี้จะเป็นเวทีนะครับเป็นที่แสดง นี่ครับต้นไม้ นี่ก็จะเป็นวิธีเอาขึ้นครับพี่น้องเมืองโหลดบางอย่างซ้ำใดว่าเป็น เพลงง่ายๆนะครับคุ้มค่าราคาบัตรของแฟนๆแน่นอนนะครับ รอติดตามชมได้วันอาทิตย์ที่สิบห้านี้นะครับ กับ stream live เปิดสตูดิโอหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรรูปแบบใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะครับ รอติดตามชมได้เลยนะครับพี่น้อง ว่า การแสดงหลายๆอย่างรูปแบบต่างๆจะออกมาเป็นยังไงสิประทับใจพี่น้องบอนะครับละครแต่ละเรื่องจะ ประทับใจแฟนๆไหม นะครับรอติดตามชมได้เลยเด้อ นะครับ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับที่ส่งให้ทีมงานนะครับ อันนี้ก้อนหินเด้อพี่น้องก้อนหินนะครับ ทุกอย่างจะเป็นมิติหมดเลยครับ ก้อนหิน อันนี้เป็นลากข้อสร้างแม็กมาซอยเพิ่น เหมือนในโรงละครเลยครับพี่น้องแค่สถานที่เข้ามันหน่อยๆนะครับ แต่เหตุคือโรงละครเลยเพราะว่าไปเบิ่งงานมากอะเออมันก็ได้ความรู้หลายอย่างครับเอามาปรับใส่กับการแสดงของเจ้าของ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณศาสตร์และศิลป์ละครเวทีที่เฮ็ดให้ หัวหน้านกนะครับนำมาปรับนำมาเฮ็ด อ่าซื้อบัตรเข้าไปเบิ่ง สี่พัน กว่าบาท นะครับก็ถือว่าได้ความรู้อะไรหลายๆอย่างที่หมอลำเรายังไม่ได้เห็นนะครับ รอชมได้เลยครับ ข้างๆจะเป็นที่เก็บฉากทั้งหมดนะครับ นี่ข้างๆสิเก็บฉากไว้สแตนบายแล้วก็สิลากออกมาย่ามแสดงนะครับ เราเบิ่งความตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม เจอกันแน่นอนนะครับวันอาทิตย์นี้นะครับผม